สวัสดีครับพี่น้อง พบกับตามทางเกษตรคือเก่าครับ พี่น้องเกษตรกรชาวเลี้ยงงัวครับ แนวบ่อยากพบบ่อยากพอได้เจอเลยพี่น้อง ลัมปีสกิน ลัมปีสกินครับ บ่ท่านหนีไปไสดอก สลาใจไปหน่อยครับปีนี้ งัวน้อยตัวนี้นะครับแยกออกมาไว้ข้างนอกละ เพื่อฝนตกฝนลงเพราะ ให้ดึงเข้าห่มง่ายนะครับมันสิบ่เป็นไข้แห้ง แต่งัวน้อยครับพี่น้อง น่าจะเป็น ลัมปีนะครับ เห็นตุ่มอยู่คอปะ ลัมปีสกินครับ กำลังเห็นมือเสาครับ กำลังเห็นมือเสา ยาก็บ่มีเด้อบาด มีแต่ยาแก้แพ้ครับจะลองฉีดยาแก้แพ้เบิ่งก่อน เพราะตุ่มน้ำโต ถ้า ขี้ผึ้งเบอร์ยี่สิบแปดไปครับ มันยุบแน่อยู่ เหลือแต่อยู่คอมันใหญ่ ลำโตมัน ยุบๆแน่ครับ ว่าแต่สิรอดแล้วปี บ่ได้ฉีดวัคซีนนำครับปีนี้ ยุงแมลงมันหลาย สวนขอกมันอยู่น้ำปลายางนะครับ น้ำโตมันยุบแน่นะ <coughs> เห็นขาวๆ น้ำมันนอกมันก็ยุบนะครับ ท่าขี้เพิงมาเศร้า อ๋ออยู่ในขามันก็มีตัว ขามันแถวนี้นะครับ ขาข้างใน ครับมื้อนี้ก็มื้อที่สามแล้วครับ ตัวมือขึ้นหลายกว่าเก่าแน่น้อยหนึ่งครับ เริ่มสีดำๆเริ่มแตกอยู่คอ ตัวท่าขาวๆนั่นคือขี้ผึ้งนะครับท่าขี้ผึ้ง ลดการคั่นระคายเคืองของมันละ ฉีดไดโคฟีแนกไปเมื่อวานครับ มื้อแรกฉีดยาแก้แพ้ แต่ตุ่มสิบ่ขึ้นยังขึ้นคือเก่าครับ ต้องแยกแยกออกมาไว้ข้างนอกก่อน ฝนลงพอได้ดึงเข้าห่ม มันสิบ่ไข่แห้งนะครับ น้ำกลนกำลังขึ้น น้ำกลนมันกำลังเป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นนะครับ บ่ได้ฉีดวัคซีนครับพี่น้อง ปีนี้บ่ได้ฉีดโอ้ สลาใจไปหน่อย ตุ่มเต็ม ขึ้นสองข้างครับแต่ก็บ่หลายปานใดดอกประมาณเช้ากว่าตุ่ม มื้อที่สามครับมื้อนี้ งัวก็ยังซืนอยู่ รอเบิ่งอาการอีกครับมันก็ รักษาตามอาการเนาะ สิเข้าปลายฝนต้นหนาวครับพี่น้องยุ่งหลาย เหลือบยุ่ง นะกลางมุ้งนะครับมุ้งกับมุ้งเริ่มขาดแน่ก็มัน เริ่มมีช่องยุ่งเขา ต้องฉีดครับพี่น้อง ยามแรงกับพ่นควันครับ เสามากกับย่างฉีด ผงซักฟอกกับสมกับซันไลเอาง่ายๆเฮานี่ละถือยุ่งตายเรียบครับ ว่าแต่สิบ่พบบ่พอยังเจอพี่น้องเอ้ย เอารักษาไปครับ เดี๋ยวสิอัปเดตอาการเรื่อยๆ แบ่งปันสู่พี่น้องเกษตรกรชาวเลี้ยงงัวเฮา โรคนี้บ่ทันหายเลยพี่น้อง ลัมปีสกินครับ กำจัดยุงกำจัดเหลือบ แมลงดูดเลือดทั้งหลายนี่แหละครับ ป้องกันไว้ดีที่สุดครับ ฉีดวัคซีนไว้ดีที่สุด เป็นมันก็สิบ่เป็นหนักนะครับ จังไดก็ ฝากดูแลสุขภาพงัวของพี่น้องนำครับ ขอบคุณที่รับชมครับ